ใครเคยสังเกตเห็นเจ้ามาสคอตตัวนี้บ้างไหมคะ แล้วทราบหรือไม่ว่าคืออะไร เหลือบขึ้นไปมองอีกหน่อยก็จะเห็นบนป้าย เขียนว่าเงินไชโย เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราจะพาไปทำความรู้จักกับเงินไชโยกันสำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปติดตามรับชมในคลิปกันเลยนะคะ แน่นอนว่าก่อนที่จะเข้าไปติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BY Station ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station และนี่คือช่วง BY Story สำหรับ BY Story ในวันนี้นะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะได้เห็นนะคะ บริษัทที่ให้จำนำสินเชื่อรถเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งบริษัทนั่นก็คือเงินไชโยนั่นเองสำหรับท่านใดที่มีโอกาสได้เห็นนะคะ อย่างที่เราบอกไปเมื่อต้นคลิปว่าเจ้าม้าตัวนี้นะคะ เงินไชโยที่อาจจะเห็นอยู่ตามข้างทางเนี่ยเขาให้บริการสินเชื่ออะไรยังไง รายละเอียดสำหรับการให้บริการเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเงินไชโยกันค่ะ เป็นบริการสินเชื่ออย่างหนึ่งนะคะ ที่มีเล่มรถเป็นหลักประกัน ให้บริการโดยบริษัท ออโต้ เอ็กซ์ จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทภายใต้ เอส ซี บี เอ็กซ์ นั่นเอง ทั้งนี้นะคะได้ดำเนินการก่อตั้ง และได้เปิดให้บริการลูกค้านะคะ มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสำหรับเงินไชโยเนี่ยเขามีความเชื่อนะคะว่าหากผู้คนในสังคมเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าถึงบริการทางการเงินที่เป็นธรรมและโปร่งใส จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตค่ะ ทั้งนี้นะคะเขายังมุ่งมั่นและพัฒนาผลิตภัณฑ์ และบริการที่จริงใจ เชื่อถือได้ ไม่ซับซ้อน ต้องมีความสะดวกค่ะ แล้วก็รวดเร็ว ทันกับความต้องการ และบริบททางสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ซึ่งสำหรับเงินไชโยนี้ให้บริการด้านใดบ้าง อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะว่าเงินไชโยเนี่ยจะให้บริการสินเชื่อรถเป็นหลักเลย ซึ่งทั้งนี้ก็จะมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์ รถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ รถบรรทุก รถเพื่อการเกษตร และยังรวมไปถึงโฉนดที่ดินอีกด้วยนะคะ เงินไชโยนะคะ เราจะเปิดให้บริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งนี้นะคะ อายุรถที่นำมาจำนำเนี่ยยังมีความยืดหยุ่น แล้วก็อาจจะให้มากกว่าที่อื่นด้วยนะคะ ซึ่งสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้า ปี ผ่อนต่ำมากนะคะ ตัวอย่างเช่น กู้ สองหมื่น บาท ผ่อนแค่วันละ สิบ กว่าบาท ให้โอกาสสำหรับลูกค้าในการที่ผ่อนได้นานกว่า แบ่งเบาภาระของลูกค้าได้ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง หกสิบ งวด แต่ทั้งนี้นะคะ อาจจะต้องขึ้นอยู่กับประเภทรถด้วย ส่วนสำหรับอายุผู้กู้นะคะ ก็ยืดหยุ่นให้ถึงอายุ หกสิบห้า ปีเลย ไม่มีการบังคับซื้อประกันชีวิตนะคะ แต่ทั้งนี้เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับบุคคลที่อยู่ข้างหลัง เขาจะแถมประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินกู้ให้กับลูกค้าทุกรายด้วย และสำหรับบัตรเงินไชโย จ่ายเงินต้นไปแล้วเท่าไหร่ กดใช้เพิ่มได้เท่านั้น ผ่อนเท่าเดิม ไม่ต้องยื่นเอกสารเพิ่ม กู้แล้วได้เงินเต็มทุกบาททุกสตางค์ ไม่มีหักค่าธรรมเนียม และสำหรับช่องทางในการติดต่อเงินไชโยนะคะ สามารถติดต่อเงินไชโยโดยผ่านช่องทาง call center ได้ทุกวัน ที่เบอร์ ศู ศูนย์สอง เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดสามสามสาม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา หรือจะเป็น ไลน์ Official ของเงินไชโยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสาขาเงินไชโยใกล้บ้านคุณก็ได้ หรือจะเป็นช่องทาง Facebook เงินไชโยก็ได้ค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่มองหาสินเชื่อบุคคล โดยเป็นการจำนำเล่มรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะ รถยนต์ รถตู้ รถเพื่อการเกษตร หรือแม้แต่จะเป็นโฉนดที่ดินนะคะ ก็สามารถที่จะลองเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ กับเงินไชโยสาขาใกล้บ้านคุณ หรือถ้าเกิดท่านใดไม่สะดวกที่จะไปนะคะ ก็สามารถที่จะโทร call center ก่อนก็ได้ สอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ว่าต้องใช้เอกสารอะไรยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็นำพาเงินไชโยมาให้กับทุกท่านเนี่ยได้รู้จักกันพอหอมปากหอมคอก่อนเนาะว่าบริษัทเขาเนี่ยให้บริการด้านใดมีจุดเด่นด้านใดบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันอีกทีนะคะสำหรับสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันนะคะว่ารายละเอียดของสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะคะสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้แน่นอนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BY Station สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ